เราเคยเป็นบ้างไหมที่มีคําถามมาถามพี่ปราเลยว่าพี่ปลาทำไมมันชาชาปลายมือปลายเท้าชาที่หน้าชาทัว่วตัวมันเกิดจากอะไรสาเหตุอะไรที่ทําให้เกิดวันนี้หลังจากฟังคลิปนี้แล้วซึ่งพี่ปลานําประสบการณ์และความรู้จากการที่ดูแลคนไข้การให้ความรู้กับนักศึกษาต่างๆมาอยู่ในคลิปนี้นําความรู้นี้ไปใช้เพื่อที่เราจะได้รู้สาเหตุและป้องกันตัวเองได้อย่างถูกต้อง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่องยู u ูบเ e จที่ฟิชเพจ Fish บายพี่ปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์แล้วเรามาฟังเราจะทำยังไงเราจะรู้สาเหตุยังไงว่าทำให้เกิดอาการชาซึ่งอาจจะนำมาซึ่งโรคลายน,นั้นมีอะไรบ้างก่อนอื่นพี่ปราอยากให้สังเกตตัวเองเลยว่ามีอาการดังต่อไปนี้หรือไม่โอ้โหพี่ปราหนูมีอาการชาค่ะเคยรู้สึกแบบนี้เลย รู้สึกว่ามือเท้าบันชารู้สึกผิวหนังนานๆอุ้มมันเป็นปืนๆยิบๆซาๆเหมือนเข็มทิ่มปวดแสบปวดร้อนมากเลยเสียวคล้ายไฟช็อตหรือแม้แต่การสูญเสียวความรู้สึกอันนี้พี่ปราบอกเลยอาจจะเป็นอาการของโรคหรือเป็นสัญญาณเตือนของโรคบางชนิดข้อถัดมาก็คือบางครั้งนั่งข่ยห้างนานๆหรือว่าเราทําอะไรนานๆอ้มันบันชาพี่ปลามันไม่รู้ตัวเองหรือว่าเป็นอะไร อยากจะรู้แล้วก็อยากจะรีบรักษาถ้ามันเป็นอันตรายอย่างที่พี่ปราบหลายคนนั่งคุ้ยขาการใช้มือทำงานคอมพิวเตอร์ตลอดทั้งวันหรือเล่นโทรศัพท์นานๆการถือของหนักหรือนกกีฬาที่ต้องใช้มือหรือข้อมือเป็นหลักอาจต้องระวังภาวะการกดทับของเส้นประสาทที่ทำให้มีการอ่อนแรงหรือไม่กล้ามเนื้อรีบได้อู้วีและยิ่งถ้าเรามีอาการชาที่ต้องรีบไปพบแพทย์คืออาการชาที่มาก้นเรือย อาการชาร่วมกับอาการอ่อนแรงอาการชาที่มีการผิดรูปหรือมีแผลร่วมด้วยอาการชาร่วมกับมือเท้าร้อนหรือเย็นปตกติพี่ปราบ,บอกเลยนะว่าอาการชาเกิดขึ้นในทุกส่วนของร่างกายแต่ที่พบได้บ่อยคือบริเวณมือและเท้าเช่นมือชาเท้าชาชาปลายนิ้วมือโดยลักษณะของอาการชาอาจเป็นได้ทั้งสูญเสียความรู้สึก รู้สึกแบบผิวหนังนา่นะครเป็นเปืนป้นๆหรือมีความร,รู้สึกที่แสดงออกมากกว่าปกติเช่นคันยิบยิบซาซาเหมือนมันเข็มมันทิ่มมันแทงเหมือนไฟมันช็อตมันบอกไม่ถูกหรือว่าความรู้สึกของเราเป็นอย่างไรแต่บันชาทั่วตัวเลยพี่ป่านอกจากนี้อาจเป็นอาการของโรคหรือสัญญาณแรกของโรคเช่อนอาการชาจากการขาดวิตามินจากการอบเบาหวานอาการชาที่เกิดจากบางสาเหตุ หากทิ้งไว้อาจทาให้เกิดการเสียหายของเส้นประสาทอย่างาถ้าวรทําให้การรักษาห,หรือฟืน้นฟูก,กลับมาต้องใช้เวลามากกว่าปกติมีคนถาม่เปลาหูแล้วหนูต้องรู้สาเหตุของการชาแน่นอนค่ะถ้าเรารู้เราจะได้ดูแลตัวเองได้ถูกถ้าเรารู้เราจะได้ป้องกันและปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องสาเหตุของอาการชามีดังต่อไปนี้ 1. อาการชาที่เกิดจากระบบประสาทส่วนกลางคือสมองหรือไขสันหลังเช่นโรคหลอกเลือดสมอง โดยตำแหน่งของอาการชามักเป็นด้านใดด้านหนึ่งของร่างกายพี่ปลาบอกเลยอาจมีอาการทางระบบประสาทอื่นๆร่วมด้วยเช่นอ่อนแรงทรงตัวลำบากโดยอาการมักเป็นฉับพลันทันทีหรือโรคปลอกประสาทส่วนกลางอักเสบบอกเลยว่าอาจจะพบอาการบวมตามตำแหน่งต่างๆของระบบประสาทที่มีการอักเสบมีอาการเกรง็งมีรีเฟกต์การตอบสนองไวกว่าปกติร่วมกับอาการชาได้หลายตำแหน่งของร่างกาย 2. อ,อาการชาที่เกิดจากระบบเส้นประสาทส่วนปลายมีอาการผิดปกติอันนี้เราต้องรู้ภาวรารากประสาทถูกกดทับจากกระดูกต้นคอเสื่อมหรือหมอนรองกระดูกเสื่อมภาวะการกดทับของเส้นประสาทในแขนขาโดยมักพบในตำแหน่งที่เส้นประสาทอยู่ตื้นและสัมพันธ์กับการนั่งหรือทำท่าเดินนานๆานทำท่าทางใดๆซ้ำๆหรือมากเกินไปเช่นการนั่งไขว้าขา การใช้มือทำคอมพิวเตอร์ตลอดทั้งวันโดยใช้มือและนิ้วเล่นโทรศัพนนท์นานๆรือของหนักๆน,นักกีฬาที่ต้องใช้มือหรือข้อมือเป็นหลักซึ่งอาจส่งผลให้มีอาการอ่อนแรงมีกล้ามเนื้อในรีบได้หากถูกกดทับนานๆการบาดเจ็บที่เส้นประสาทโดยตรงที่ได้รับอุบัติเหตุทางนี้ขึ้นกับตำแหน่งของเส้นประสาทที่ถูกรบกวนด้วยโดยมกักจะมีอาการชาแบบสูญเสียความรู้สึกและก็อ่อนแรงลุวมด้วย หรือในบางรายโรคทางพันธุกรรมโรคทางพันธุกรรมมีผลอย่างไรมีคำเตาโรคทางพันธุกรรมที่ทําให้เส้นประสาทหรือปลอกประสาทส่วนปลายเสือ่อมโดยผู้ป่วยมักมีประวัติคนในครอบครัวม,มีการเกี่ยวกับปลายประสาทมักมีการผิดรูปของเท้าหรือมือลื่มด้วยภาวะเส้นประสาทส่วนปลายาเสื่อมมักมีความเกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยทางกาย,ากายเช่นปลายประสาทอาักเสบจากโรดบวบหวานหรือภาวะน้ําตาลในเลือดสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ที่ควบคุมระดับน้ำตาลไม่ได้การติดเชื้อบานชนิดเช่นเชื้อไวรัสหนูสวัสดโรคต่อมไร้ท่อเช่นภาวะต่อมเทอรอยเป็นพิษโรคไตเสื่อมการขาดวิตามินในผู้ที่ดื่มสุราต่อเนื่องเรือหลังอันนี้สําคัญมากๆหรือในการได้รับยาหรือสารบางอย่างภูมิคุ้มกันแปรปรวนความเจ็บป่วยทางร่างกายที่รุนแรง หรือถ้าเราไม่แน่ใจยังอาจจะมีโรคที่เกี่ยวเนื่องกับหลอดเลือดส่วนปลายมีอาการผิดปกติและเมื่อหลอดเลือดส่วนปลายมีอาการผิดปกติแล้วก็จะทําให้เราเกิดอาการชาซึ่งมันมีรายละเอียดอย่างไรพี่ปลายอยากจะให้ข้อมูลเพื่อเราจะได้รู้สาเหตุที่ชัดเจน 3. อาการชาที่เกิดจากโรคของหลอดเลือดส่วนปลายเช่นการอุดตันของหลอดเลือดแดงพี่ปลาบอกเลยทําให้การไหลเวียน เลือดแดงเพื่อนาเลือดดีมาเลี้ยงกล้ามเนื้อและเส้นประสาทส่วนปลายลดลงนอกจากอาการชาบริเวณแขนขาแล้วยังมีอาการซีดลงอีกด,ด้วยเนื่องจากการไหลเวียนของเลือดแดงลดลงอุณหภูมิจึงลดลงปวดและคลำชีพจรไม่ได้การอุดตันของหลอดเลือดดาทําให้การนํากลับของเลือดและของเสียลําเลียงออกไม่ได้มีความดันในแขนขาสูงขึ้นและรบกวนการนําเข้าของเลือดแดงมาเลี้ยงซึ่งส่งผลต่อที่มาเลี้ยงเส้นประสาทในที่สุด โดยมักจะมีอาการแขนขาบวมสีคร้ำชาปวดอ่อนแรงได้ข้อที่4โรคกล้ามเนื้อเชียนโรออฟฟิศซินโดมเนื่องจากหดเกร็งของกล้ามเนื้อต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อเส้นประสาหรือการไหลเวียนของเลือดไปยังเส้นประสาทอาจพบอาการชา 5. ้าโรคข้ออักเสบอาการอักเสบของข้ออันนี้มีผลมากและที่สําคัญที่พี่ปรายอยากจะเล่าให้ฟังเลยว่า หลายคนมักจะมีอาการชาคือพี่ปามีเคสโอยา่างซึ่งพอคขารู้สาเหตุว่าเขาเกิดจากอะไรซึ่งเดิมตอนนั้นก็บอกปลายประสายเ็าอาักเสบตอนนั้นก็ยังไม่รู้สาเหตุเลยว่าเกิดจากอะไรก็รู้สึกว่ามันชาปลายมือไปเท้าชาทั่วไปแล้วทํางานเหมือนไม่มีความสุขอันนี้สําคัญมากๆ หลายคนเห็นว่าอาการชาไม่ใช่อาการสําคัญก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ไม่มาตรวจไม่มารักษาเมื่อ,อาการเป็นมากขึ้นถึงตอนนั้นต้องใช้การรักษาที่หนักขึ้นพี่ปลาอยากจะเน้นระยะวันนี้การให้ความรู้ในเรื่องสาเหตุของอาการชาต่างๆพี่ปลาก็ใช้ถ่ายทอดให้กับนักเรียนให้กับนักศึกษาให้กับพยาบาลให้กับคนใกล้ให้กับญาติ เพื่อให้เขากลับไปดูแลตัวเองว่าเขามีสาเหตุเหล่านี้ไหมมีมาการเหล่านี้ไหมจะได้รักษาแต่ละเนินคำถามที่พี่ปรายอยากจะบอกทุกคนและนําไปใช้อาการชาแบบไหนที่เราต้องรีบมาพบแพทย์โดยทั่วไปอาการชาที่เกิดร่วมกับอาการปวดมาทําให้ผู้ป่วยเกิดความรําคาญหรือลบคนชีวิตซึ่งบอกได้เลยว่าหลายรายมีอาการไม่พึงประสงค์ถ้าเรามีอาการชาที่มากขึ้นเ,นเรื่อยๆมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นมีอาการในตําแหน่งอื่นๆเพิ่มขึ้นหรือตําแหน่งที่ต่อเนื่องกัน อาการชาที่มีลักษณะว่าอ่อนแรงอาการชาที่มีการผิดรูปร่วมด้วยเราจะต้องรีบมาคนแพทย์ทันทีทปล่อยไว้ซึ่งถ้าใครรีบไปพบแพทย์แล้วจะรักษาได้แต่น้เนื่แล้วก็ไม่ทําให้การรุนแรงมากเกินไปถึงตอนนี้พี่ปราบบอกเลยทุกคนเอาความรู้นี้สาเหตุของการเกิดกระชันนําไปใช้แล้วบอกได้เลยว่าเมื่อมีการปกติเราป้องกันไว้แต่เนื่เราก็จะไม่ปปวยเป็นโรคที่รุนแรง แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันและมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิง่งช่อง y o u t u b e ็ดดิฟฟิชเพจเด็ดดิฟิช,าฟชบายพี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายาูทูบเบอร์เพื่อที่จะนําสิ่งดีๆนี้ไปใช้และอย่าลืมดูแลสุขภาพของเราเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้ส่ง,สงยุค,คุณภาพผู้ส่งใบคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาเชื่อพี่